พริกป่น
พริกป่น จึก จึกสูตรนี้
อยากเผ็ดก็ใส่หลาย
บ่ต้อง ตวงครับเพราะว่าบักพริก คันบ่เผ็ดกินบ่แซ่บว่าซั่น โอ้ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ หอมเหรอ
นะครับ หนาวต่อ
บักนาว ปาดไปเรียบร้อย จึ๊บมาแล้วครับมาแล้ว มื้อนี้ หนุ่มอีสานมักเลาะมาอีกแล้วครับ มาหากินหยังน้อวันนี้หาเบิ่งกัน เฮ็ดหยังหัวหน้า
ปิ้งปลาครับ
บ่ โอ้คือหอมแท้
ว้าย ใส่น้ำหอมเนาะ
เบิ่งปิ้งปลาใส่น้ำหอมมาซั่น พวก หลายเมนูอยู่
โอ้
ล้นบ่
โอ้
หมดแล้ว
หนังหมู
งานเขาแล้ว
ไอ้ก้อยหนังหมูเลยวันนี้ครับ มาแล้วครับนี่หนังหมู ต้มแล้วก็ ซอย ก้อยบ่หัวหน้า
ครับ
โอ้แจ๋วเลยเนาะ
ก้อยหนังหมู
แซ่บอยู่ เคยกินอยู่
ลองมึงนะครับบ่เคยกิน ก้อยหนังหมูเปรี้ยว
บ่ต้องใส่เนื้อมันใส่เนื้อแล้วมันสิเป็นลาบมันบ่
ๆแม่น
อื้อหอม ซอยกินเลยบ่ได้บ่นี่
<laughs>
ซอยกินเลยก็ได้หอมปานนี้ เอาครับเดี๋ยวเบิ่ง ตอนเฮ็ด ซอยก่อน
ละเอียดครับ
มาครับเบิ่งวิธีการซอย ซอยก้อยมันต้อง บ่ต้องน้อยแห้งนะครับพอดี น้อยหลายมันก็สิเป็นลาบ ขอชิมหน่อย มันก้อยครับ นัวเบิดแล้วมั้ย
กินแก้วเลย
แซ่บ มันสิบ่มันก็ด้วยเพราะว่ามัน เราตัด มันออกแล้ว นะครับนี่เบิ่งวิธีการก้อยหนังหมูนะครับ เครื่องปรุง
อันดับแรก
อันดับแรกคนหนังหมูก่อน เครื่องปรุง
ขาดบ่ได้ครับ
ขาดบ่ได้บ่ผงนัวใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอ้ นี่ละนี่ละที่เด็ดเลย
แล้วก็นี่ครับ
อิหยังแหน่มีหยังครับเนี่ย
หัวหอมครับ
หัวหอมใส่เข้าไป อ๋อต้องใส่หัวหอมแล้วก็คนให้มันถึกกลิ่นหัวหอมก่อนนะครับเด้อ แต่เสียงหม้อก็ยังหิวข้าวแล้วถึกกินเสียง <laughs> ได้ยินเสียงหม้อ
ปลา
ปลา ใส่เข้าไป เค็ม เสียงหม้อ
ผู้ใดมักเผ็ด
ผักบ่
ผู้ใดมักเผ็ด
โอเคก็ใส่ลงไปครับแต่ว่าเราสิใส่พริกป่นอีกอยู่เด้
อือฮึ เอาจากพริกป่น
นี่พริกป่น จึก จึกสุดนี่
อยากเผ็ดก็ใส่หลาย
สูตรนี้บ่ต้อง ตวงครับเพราะว่าบักพริก คันบ่เผ็ดกินบ่แซ่บว่าซั่น โอ้ นี่ละนี่ละนี่ละ หอมเหรอ
ครับ หนาวต่อ
บักนาว ปาดไปเรียบร้อย จึ๊บ อย่าสมแห้งนะหัวหน้า สองฝา จักฝานี่คิดว่า
สาม
สามฝาครับ
ก่อน
ก่อนความเด้อ
บ่เปรี้ยวจังว่ากัน
ฟังเสียงดังจวก <laughs> สมเลยเด้อ โอ้ยหอมเหรอ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งครับ
ครับ แก้มจักหน่อย
กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมซอยครับ
เสียบนี่ติ
แซ่บ เอ้ยก็แซ่บ หิวข้าววันนี้
นี่นะครับขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้ก็คือข้าวคั่ว เอา ใส่เข้าไปใส่เข้าไปอีก คั่วใหม่ๆเลยครับนี่
ใส่หลาย มันหลาย
คั่วหอม ต้องไม่ข้าวเหนียวเด้อข้าวคั่วต้องไม่ข้าวเหนียวมันสิหอมดีครับ น่ากิน ผมชิมก่อนบ่เนี่ย หรือว่าใส่ผักเลย
ชิมก่อน
เอา เอ้ย ใส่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 
แซ่บแล้วครับ
ใส่บาทดู คือ
ใส่ผักบัดนี้
ให้ผัก รสชาติใดเนาะ บ่มันนะครับเนี่ยเพราะว่าเราเอาหนังไอ้น้ำมันมันออกแล้วเหลือแต่หนังล้วนๆ
แซ่บ หอมครับ
กินกับข้าวก็ได้กินเล่นก็ดี เมนูนี่สุดยอดแนะนำเลยครับเนี่ยอย่ากินดุเพราะว่ามีเงินซื้อเนื้อหมู ซื้อแต่หนังมันน่ะ
ครับ
โอ้ ชิมชิมชิม ครับ ครับผม อุ้ยบาด ครับ แมวโอ้เป็นไงแบบนี้ครับ พูนแล้ว นี่ครับง่ายๆแซ่บ ผงชูรสหลายๆจังได๋ก็แซ่บ เอ้า เรื่องมันเขาสิแซ่บบ่โอ้
โอ้พริกเลยฮะ
นั่นแหละใส่หอยบักพริกนั่นแหละ โอ้แซ่บแนะนำเลยครับนี่
มาตรฐานครับนี่
โอ้ตั๊กแตนว่ะตั๊กแตนทอด
แม่นครับ เบิดอยู่หัน
บ่แซ่บไปหาหมอ แม่นบ่ ป่วย เลยครับ แนะนำครับไม่ได้แซ่บ เอา ย่าง ปลา เด็ด
เอาหัวให้แมว
มาหัวปลา
ไปสุดยอด
คือกัน
ก็คือปกติ อยากเอาหมอที่จะบอก
แซ่บ แซ่บ หนังหมูเนี่ย เขาจะว่า เป็นหยังจัง เอามาก้อย บ่มีเงินซื้อ แซ่บ